สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแท่น สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ ภายใต้การบริหารงานโดย นายจตุรวิทย์ วงศ์สุรศิลป์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแท่น
1 มือ
วันที่ 12 มีนาคม นายจตุรวิทย์ วงศ์สุรศิลป์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแท่น พร้อมด้วยข้าราชการครู เข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการหัวหน้างานกลุ่มงานทางการศึกษา ในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิครั้งที่ 3 ปีพุทธศักราช 2568 และรับเกียรติบัตรรางวัลชนะเลิศลำดับที่ 3 คลิปส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ตลอดชีวิต ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ วันที่ 13 มีนาคม นายจตุรวิทย์ วงศ์สุรศิลป์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแท่น มอบหมายให้ข้าราชการครู ประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา สกร.ระดับอำเภอบ้านแท่น เพื่อติดตามความก้าวหน้างานที่มอบหมาย และจัดเตรียมเอกสาร จัดเตรียมสถานที่ในการรับการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ณ ห้องประชุมสกร.ระดับอำเภอบ้านแท่น และมอบหมายให้นางสาวสุจิตตาโชคบัณฑิต ครูกศน.ตำบล พร้อมคณะครู สกร.ระดับตำบลหนองคู จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตรการทอหมวกจากกก เวลา 13 นาฬิกา มอบหมายให้นายวัชรสวัสดิ์ ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมจัดกิจกรรมการแข่งขัน นายอำเภอชวนแลนเยี่ยมแดนสมโอวัน ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2568 ณ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบ้านแท่น วันที่ 14 มีนาคม นายจตุรวิทย์ วงศ์สุรศิลป์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแท่น เข้าร่วมการประชุมประเมินคัดเลือกการปฏิบัติงานสกร.ดีเด่น ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปี 2567 ณ ห้องประชุมชัยบุรี สถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 17 มีนาคม นายจตุรวิทย์ วงศ์สุรศิลป์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแท่น พร้อมด้วยข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ประชุมประจำเดือนครั้งที่ 3 ปีพุทธศักราช 2568 เพื่อมอบหมายนโยบายและติดตามงานที่มอบหมาย ให้เป็นไปตามแนวนโยบายกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 18 มีนาคม นายจตุรวิทย์ วงศ์สุรศิลป์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแท่น ร่วมเป็นคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2567 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอจตุรัส และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ และมอบหมายให้นางสาวสุนีใจบุญตำแหน่งครู เข้าร่วมโครงการขับเคลื่อนการผลิตสื่อตามหลักสูตรส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อผลิตสื่อรายการโทรทัศน์ และสื่อวิทยุเพื่อการศึกษาของศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ ระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2568 ณ โรงแรมเดอะบาซ่าค็อกเทล เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร วันที่ 21 มีนาคม นายจตุรวิทย์ วงศ์สุรศิลป์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแท่น เข้าร่วมประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ วันที่ 24 มีนาคม นายจตุรวิทย์ วงศ์สุรศิลป์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแท่น พร้อมด้วยบุคลากรสกลระดับอำเภอบ้านแท่น จัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องโครงการเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ โคก หนอง นาโมเดล โดยนำประชาชนทั่วไปเข้าไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โคก หนอง นา ตำบลสามสวน อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ 25 มีนาคม นายจตุรวิทย์ วงศ์สุรศิลป์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแท่น พร้อมด้วยคณะครู บุคลากร จัดกิจกรรมทักษะชีวิตโครงการส่งเสริมสุขภาพอนามัย รู้เท่าทันภัยยาเสพติด ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ และดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาสังคมชุมชน โครงการเสวียนอนุรักษ์ทรัพยากรดิน และน้ำ เพื่อลดการเผาทำลายทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 26 มีนาคม นายจตุรวิทย์ วงศ์สุรศิลป์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแท่น พร้อมด้วยนางสาวสุนีใจบุญ ตำแหน่งครู ดำเนินการนิเทศติดตามงาน การจัดกิจกรรมกลุ่มสนใจ การสานตะกร้าหวายเทียม สกรระดับตำบลบ้านแท่น ณ บ้านโนนสาทร ตำบลบ้านแท่น อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ